สวัสดีค่ะชาวบริสทุกคนนะคะ หรือว่าชาวจอนะคะ นักษัตรจอ วันนี้ขออนุญาตชาวบริสนิดนึงนะ อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีสติ ตราบใดที่น้องๆยังต้องเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย จงคิดในทางที่ดีว่า ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามีบุญในระดับหนึ่ง ดีกว่าไปเกิดเป็นสัตว์หรือเป็นเปรตอสุรกายต่างๆนะคะ สามารถที่จะสร้างบุญตัดกรรม ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่าได้ แต่น้องก็ยังมีกรรมบางส่วนที่ยังต้องมาชดใช้ถูกไหม ดังนั้นจงเร่งปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สร้างบุญบารมีให้มากนะคะ และมาดูกันว่า บาปเคราะห์ใดของชาวนักษัตรจอ และบุญกุศลที่คุณทำไว้นะคะ มาดูกัน มาดูไพ่ Bliss by Buddha way และไพ่ทาโร่กันนะคะ เท่าที่ดูเนี่ย ชาวปีจอ มีปัญหาเรื่องเคราะห์กรรมคุณก็คือจะต้องเจอการพลัดพราก เพราะคุณเคยไปทำเรื่องการพลัดพราก หรือพลัดพรากจากลาต้องมีเรื่องครอบครัวน่ะ ต้องมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสมัยวัยเด็กหรือครอบครัวทางด้านความรัก ที่คุณกำลังมีความรักก็ได้นะ บางคนจะเป็นลักษณะแบบครอบครัวที่เกิดมาพ่อแม่ต้องแยกทาง ไม่สมบูรณ์ และความรักของตัวคุณเองก็ไม่สมบูรณ์ด้วย ตรงนี้นะ เหมือนคุณเป็นประมาณดูง่ายๆ ดาราทั่วไปอ่ะ คุณน่ะมีบุญทางด้าน คุณฉลาด มีสติปัญญา มีรูปลักษณ์หน้าตาที่ดี คุณหาทรัพย์ได้เยอะ แต่คุณจะผิดหวังในเรื่องความรัก ครอบครัวค่อนข้างมีปัญหา นี่คือเคราะห์กรรมนะ และผลบุญของคุณ บุญของคุณคือทรัพย์ ทรัพย์มี ทั้งทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่เกิดจากเงินทองหรือรูปร่างหน้าตาที่ดี ชาวปีจอเนี่ย แต่ความรักต้องพลัดพรากซ้ำแล้วซ้ำเล่า <laughs> ดวงส่วนใหญ่จะเป็นดวงดารานะเนี่ย <laughs> นะ ที่แบบ เห็นปะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาด้านครอบครัวกัน ฉลาดด้วยนะ เป็นคนฉลาด คุณเนี่ยได้เรื่องของสติปัญญา ความฉลาด มีเงินมีทอง แต่ความรักครอบครัวมีปัญหา พลัดพรากนะ อ่ะ เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่า ไพ่แนะนำนะ เนี่ย ด้วย อ๋อ แล้วก็ด้วยความที่ อาจจะเคราะห์กรรมของคุณเป็นเรื่องของโดยส่วนใหญ่ชาวนักกษัตริย์จอจะมีปัญหาเรื่องวาจาด้วย ที่บอกว่า วาจาอาจจะเป็นวาจาไม่ดี พูดโกหก พูดเอาตัวรอดอะประมาณนั้นอะมันจะทำให้ ทุกอย่างครอบครัวความรักมีปัญหา เนาะ ท่านอยากให้ปิยวาจาพูดให้ดี เพราะอ่อนหวานให้กำลังใจน่าฟังนะคะ แล้วก็จงตัดพวกกิเลส ออก ความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านคือเพ้อเจ้ออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อย่าให้เข้าปฏิบัติธรรม เข้าวัดเข้าวานะ และความ สดใส ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะ จริงๆบอกแล้วว่าเรื่องคู่ของคุณน่ะ มัน มีคู่ที่จะต้องเจอกันคู่ของคุณค่อนข้างจะ ต้องแตกต่างกัน อาจจะเชื้อชาติ เชื้อชาติต่างชาติต่างภาษาถึงจะได้นะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาบอก ไม่มีอะไรที่ บังเอิญนะ มันเป็นโชคชะตา เพราะคุณ บาปกรรมคุณคือ ไปพลัดพรากจากลากันมา ดังนั้นคู่คุณน่ะ มันก็เลยจะต้องเจอกันแบบยากนิดนึง ลำบาก ต้องฝ่าฟัน ต้องพบปัญหาเยอะๆ ถึงจะมีนะ บางคนมีเกณฑ์มีคู่แต่แค่ว่ามันยากนิดนึง หรือต้องห่างไกลกัน ต้องอยู่กับคนต่างแดน ต่างอายุ ต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามให้อภัย อโหสิกรรม เนาะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่คุณทำอ่ะ ต้อง เขาเรียกอะไร กรวดน้ำ เนาะ เนี่ย แล้วคุณ ฮีลลิ่ง คนรอบๆข้างคุณด้วยนะ ถ้าคุณ ฮีลลิ่ง พวกคนรอบข้างคุณให้เขารักคุณ ได้ มันจะกลับมาครอบครัว ความสุขมันจะกลับมา เนอะ พยายามดูแลเอาใจใส่ นะคะทำจิตใจให้สงบเนาะ แล้วจะพบทางออกที่ดีนะคะชาวนักษัตริย์จอขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขสมหวังเนาะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ